วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับก็อยู่กับเกม GTA San แสนนะครับ ของเราสักแป๊บนึงแล้วเราโหลดกัน เป็นที่เครื่องหอมเลยแต่แรกๆมันเพิ่มไม่ได้ ก็ขอโทษจริงด้วย อ๋อนี่คือ เราแบบ อะไรวะ ครับ คุณได้มีเซิร์ฟเวอร์เล่นเซิร์ฟได้แต่ว่าไม่มีเซิร์ฟผมก็ ไม่มีเซิร์ฟเฮียเล่นสักอย่างนะครับก็เอาเริ่มต้นเลย เดี๋ยวให้ดูฉากต้นเกมของเกมแรกของแรกนะครับ หลายคนก็อาจจะเคยดูกันแล้วก็ ไม่เป็นไรครับเราให้ดูใหม่นะครับพศ1992นะครับมีไอ้หนวดคนหนึ่งครับแก้วหัวดำ ไม่มีหนวดด้วยว่ะครับ ลงไปแม่งต่อไปก็ อยู่กระเป๋านะครับ ชัดเจนครับ กางเกงในไม่ใส่มานะครับโอ้ย ใส่กางเกงมวยมาด้วย ปลุกคนแท็กซี่ไปครับนี่คือเรื่องราวของ GTA แซนนะครับ ขึ้นไปโดยตำรวจปล้นเฉยครับไม่รู้เป็นที่อะไรครับ อยู่ที่ก็โดนตำรวจปล้นมา รุ่นผู้ที่อะไรวะ ไม่ได้ยินเสียงนะครับโทษทีด้วย ถ้า ครั้งหน้ามีสูตรก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ อ๋อนี่ครับไอ้หนวดหัวดำ พูดตอนแรกๆนะครับ โดนปล้นละโดนปล้น โอเค โดนปล้นนะครับ เสร็จลงก็จะปล่อยเราไป ไม่ไฟสิ ช้าจริงครับ GTA โดนจับทุกครั้งแล้ว ชัดเจน โอ เค
How you been, Carl?
เสียงมา แล้ว
How's the wonderful family?
ถ้าคนต้องขอโทษแรกๆไม่มีเสียงแล้ว
I'm here to bury my mom.
ครับต้องขอโทษจริง
You know that.
เสียงก็มาแล้ว
Yeah, I guess I do.
เสียงมา สักที
So what else you got shaking, Carl?
Nothing.
ตัวตอน แรก
I live in Liberty City now.
ตัวตอนแรกเราจะอยู่นี่นะครับ
I'm clean.
ตัวตำรวจจับไป
Legit.
Nah, you ain't never been clean, Carl.
Well, what do we got here?
จอนครับเราก็เจอ
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago.
มาทิ้งเราอยู่ตรงนี้นะครับ
Officer Pendlebury. A fine man, I might add.
นะครับไปทาง ไหน
You work fast, nigga.
You know I just got off the plane.
Well, that's a good thing we found you.
โอ้ผ่านรถไฟมารถไฟมาตั้งนาน
Saved the murder.
ไม่ยอมไปเว้ย
That ain't my gun.
Don't bullshit me, Carl.
รถไฟจะมาเตือกไปอีกมึง
Yeah, don't bullshit him, Carl.
เหี้ยผมเลย
What the fuck you want from me this time?
When we want you, we'll find you.
โอ้โห
In the meantime,
จอดเดี๋ยวเข้าไปให้คุกแตกกลางทางนะ ครับโอ้ย
try not to gun down any more officers
ไม่ใช่หรอกครับเราเลย
around. <laughs>
รีบรีบ รีบรีบรีบ
Y'all can't leave me here. This Ballas country.
I thought you said you was innocent, Carl.
เนี่ยเรา ก็จะส่องตรงนี้ครับ
But you don't bang.
This is car 58.
ไอ้ตำรวจเหี้ย
See you around like a donut, Carl.
ส่องแม่งตรงนี้เราเสียวรถเชือก
Officer Pendlebury's down. We'll be right over.
ก็ต่อไป
Yeah.
กดเอาเหี้ยอ๋อโทษครับ ลืมกดเพิ่งเล่น กดวิ่งหรือกดสเปซพร้อมเพื่อวิ่งนะครับ กด F หรือกด Enter เพื่อขึ้นจักรยาน เข้าแค่นี้ครับ เดินเป็นนะครับ โอ้ยโอ้ยเหี้ยรถชนตายอ๋อ เฮ้ยเขาตำรวจมาส่งผมนะครับผมครับไปแล้วครับ จักรยานผมในท่อดีนะครับ BMX เรื่อย อะไรวะอะไรวะ ชนชนชน ชน เราจะหาปล้นรถตำรวจดีกว่า เอ้ยเอาล่ะ ถ้าเกิดอะไรขัดก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับเพราะความผมกาก โอเค โอเคนี่เราจะไป เมืองไกลครับไปบ้านนอกครับไปหาปืนกัน แรกผมก็จะลองหามีดดูว่า คุณ เดี๋ยว โดนปีนเองแม่งเลย นะครับก็อะไรไม่รู้ดาว โอเค ไปกันเลยไปกันเลยครับขอโทษด้วยครับโอเค โอเควิ่งวิ่งวิ่งต่อไป วิ่งต่อไปให้ลาเราผ่านไป เราขอดูแผนที่นะครับ โอเคเอาไปอัน เอาแบบแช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 บ โอเค กันเลยนะครับเราก็จะทำภารกิจนี้กัน คลิกขวากันมาภารกิจนะครับ อ๋อเราต้องทำภารกิจกัน โทนรถสีขาวอันนี้แหละเจนดู โอ้ย โทษครับ โอ้ชัดเจนนี่แหละ อะไรมึง อะไรหรอครับเข้าด้วยขึ้นมากันเลยครับส่งไปมา เอ้ย โอ้ย เอาไปกู เอาจริงๆนะ พาอะไรมึง เฮ้ยขึ้นด้วย ขับแม่งเลย แล้วช่างมันเถอะ นี่กูจะทำภารกิจของกูแล้วเว้ย โอ้ยยางแตกวะเฮียแล้ววะ รถแม่งล้อโคตรกินคนเลย อ๋อ โอ้ตาย รถจะแรงมากแล้วครับรถน่าจะถือว่าน่าจะแรงมาก ขึ้นอะไรก็ไม่ได้ เพื่อนนอนไป เลี้ยว อ๋อเฮีย โอเค ลงเสร็จ เราก็ทำการ ตรงไปต่อ ก็เลยครับ เดี๋ยวเราไปหาของดูนะครับ ของแม่ง หลักชิบหาย ไหนคนเมา ปล้นเงินดีกว่า โอ้ยตายไอ้โอ้ยเจ็บตัวจังเลย ตรงนี้ไปก็ไม่ได้นะ ต้องหาว่าพอจะชนะในการเคลื่อนที่ไป ไป โดดด้วย เฮ้ยรำคาญเลย ซื้อ เกีย
Oh!
1 2 3 ขอครับ ขายเป็นน้องโอเคไม่เอา อ๋อ หนึ่งเราก็คือได้ โอ้หาบ้าน สักหลังดีกว่าเนี่ย โอเคร้านข้างที่แล้วก็ ไปถึงได้ น้องเกิดไป อยากซื้อนะอยากให้เจอไป